สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาร์ตก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่ในช่อง Art Love Tree อาร์ตคนรักต้นไม้นะครับ และอาร์ตก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะมีความชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้เช่นเดียวกันกับอาร์ตนะครับ วันนี้อาร์ตก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชม นะครับ ต้นไม้ที่อาร์ตได้ปักชำเอาไว้ นะครับ ซึ่งอาร์ตเองก็มีความชื่นชอบเกี่ยวกับต้นไม้ในหลาย ๆ ชนิดไม่ว่าจะเป็น ไม้ ฟอกอากาศ ไม้ใบ หรือแม้กระทั่งกระบองเพชรต่างๆนะครับ อาร์ตก็มีความชื่นชอบ ไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ วันนี้อาร์ตก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชื่นชมต้นไม้ที่อาร์ตได้ปักชำเอาไว้นะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ที่อาร์ตได้ปักชำเอาไว้แล้วก็มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ เริ่มจากต้นแรกเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ เขามีชื่อว่า ยูโฟเบียปะการังนะครับ หรือ ที่เรียกกันให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือต้นพญาไร้ใบนะครับ เขาก็เป็นไม้อวบน้ำนะครับ ทุกคนก็สามารถเลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะครับ อาร์ตก็ได้ปักชำเอาไว้ ตอนนี้เขาก็กำลังแตกหน่อ อย่างสวยงามเลยนะครับ ทุกคน สำหรับดินที่ใช้ในการขยายพันธุ์เขาก็คือดิน ร่วนปนทราย แต่อันนี้อาจไม่ได้ใช้ดินร่วนปนทรายนะครับ อาจใช้เป็นกากมะพร้าว คลุกเคล้ากับขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่ง กากมะพร้าวกับขุยมะพร้าวนี้นะครับ อาจก็จะต้องเอาไป แช่น้ำไว้สักประมาณ 2 วันก่อนนะครับ เพื่อให้สาร เทนนินนะครับ ออกไปหมดก่อนนะครับ เนื่องจากสารเทนนินนี้นะครับเขาก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ เราเวลาเราเอากากมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวมาใช้เราก็จะต้องไปแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้สารเทนนินที่อยู่ในกากมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนั้นนะครับ ออกไปก่อนถึงจะนำมาใช้ในการปักชำหรือปลูกได้นะครับ สำหรับเจ้าต้นปะการังนี้นะครับ เวลาเรา ตัดกิ่งของเขานะครับเขาก็จะมียางขาวๆนะครับเขาก็จะมียางขาวๆนะครับ ซึ่งยางของเขาก็ค่อนข้างที่จะมีพิษนะครับ ถ้าเกิดว่าสัมผัสกับผิวหนังของเราก็จะรู้สึกระคายเคืองนะครับ การขยายพันธุ์โดยการตัดปักชำนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับทุกคน ต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นคลีบปลาวาฬนะครับ ซึ่งต้นคลีบปลาวาฬนี้นะครับ อาร์ตก็สั่งมา ใน เพจนะครับ อาร์ตก็สั่งมาจากในเพจเนาะตอนนี้จะบอกว่าคลีบปลาวาฬที่อาร์ตปลูกเอาไว้เนี่ยนะครับ เขากำลังแตกหน่อมาเยอะแยะมากเลยนะครับ ทุกคนสำหรับในการปลูกต้นคลีบปลาวาฬนี้นะครับ เราก็จะใช้ดินร่วน นะครับ ซึ่งอาร์ตก็จะใช้ดิน ร่วนก็คือดินผสมใบก้ามปูนะครับ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็อาร์ตก็จะใส่ปุ๋ยนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับซึ่ง หลายๆคนก็ นิยมนำมาใช้นะครับสำหรับปุ๋ยออสโมโคสนะครับ3 เดือนเราจะใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะบอกว่าเขาแตกหน่อแบบเต็มกระถางมากเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเจ้าต้นคลีบปลาวาฬเนาะ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยอาร์ตก็ได้ เอาใบของเขานะครับมาเสียบปรากฏว่าเขาก็จะแตกหน่อเล็กๆออกมาที่บริเวณข้างๆใบของเขานะครับ เห็นไหมครับขยายพันธุ์ได้ง่ายจริงๆแล้วใบอันเนี้ย นะครับเขาก็หลุดหักมาจากต้นแม่ของเขานะครับอาร์ตก็คิดว่าลองปักชำดูเนาะลองเสียบไปกระดินดูแต่ปรากฏว่าเขาก็ รอดนะครับเขาก็ออกรากแล้วก็รอดแล้วตอนนี้กำลังแตกหน่อเล็กๆออกมาข้างๆใบของเขานะครับเห็นไหมครับปลูกง่ายมากเลยนะครับสำหรับเจ้าต้นคลีบปลาวาฬนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าจัดอยู่ในตระกูลของลิ้นมังกรนะครับสำหรับเจ้าต้นคลีบปลาวาฬสามารถขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อหรือสามารถขยายพันธุ์โดยการ ตัดใบปักชำก็สามารถที่จะปักชำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับต้นคลีบปลาวาฬก็เลี้ยงง่ายปลูกง่ายแต่ว่าเราก็จะต้องใช้ดินร่วนนะครับในการปลูกเขาก็จะแตกหน่อได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเจ้าต้นคลีบปลาวาฬนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นม้าเวียนนะครับ นี่ม้าเวียนนะครับเขาก็จะเป็น จัดอยู่ในตระกูลของกระบองเพชรเหมือนกันนะครับสำหรับ ต้นม้าเวียนเนาะจัดอยู่ในตระกูลของแคคตัสเหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยปลูกง่ายครับตอนนี้เขากำลังเจริญเติบโตและเห็นไหมครับเนี่ย เขากำลังแตกหน่อเล็กๆออกมาข้างๆนะครับสำหรับหน่อของเขาก็สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับทุกคนสำหรับเจ้าต้นม้าเวียนเนาะ สวยมากเลยนะครับทุกคนดูลักษณะใบของเขาสิครับเขามีใบที่ ค่อนข้างที่จะดูแล้วเหมือน จักรกลหรือเหมือนคล้ายๆม้าน้ำนะครับเขาก็มีลายด้วยนะครับทุกคน นี่คือเสน่ห์ของเจ้าต้นม้าเวียนเนาะ ดูรูปร่างลักษณะของเขาจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ต้นม้าเวียนนะครับที่อาจได้ขยายพันธุ์แล้วก็ปักชำเอาไว้ นะครับตอนนี้เขาก็กำลังแตก ดอกออกมานะครับนี่อันนี้ก็คือดอกของเขานะครับทุกคน นี่เป็นดอกของเขานะครับ นี่สวยมากครับ ต้นถัดไปตรงนั้นนะครับก็จะเป็นต้นโอพันเทียนะครับซึ่งเป็นโอพันเทียที่มีชื่อว่า โอพันเทียโมนาคันธาวาริกาต้านะครับก็คือ เสมาด่างนะครับซึ่งเสมาด่างอันนี้นะครับเขาก็จะแยก แตกต่างไปจากเสมาด่าง อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเสมาด่าง อาจจะเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะเรียกเจ้าโอปันเทียโมนาคันธานะครับโอปันเทียโมนาคันธาเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายความด่างที่ แบบสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย แพทของเขาก็ค่อนข้างที่จะ อวบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เขาก็มีลวดลายเป็นสีเขียวสีขาวอมชมพูนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาได้ แดดที่จัดๆนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แพทของเขาถ้าเกิดว่าเขาอยู่กลางแดดเนี่ยเขาก็จะมีตุ่มหนาม ที่งอกออกมานะครับ แต่ตอนนี้เขาอยู่ใน ที่ค่อนข้างที่จะแดดไม่ค่อยแรงนะครับ แดดรำไรเขาก็มีลักษณะที่ แพท อาจจะไม่มีหนามแต่ก็จะมีเป็นใบแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเจอแดดแรงๆส่วนที่เป็นใบอันนี้นะครับเขาก็จะ ปรับตัวเองให้เป็นตุ่มหนามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการลดในเรื่องของการไขหนามเป็นการปรับตัวของเจ้าต้นกระบองเพชรนะครับ ต้นถัดไปนะครับ ก็คือต้นเสมาด่างนะครับ หรือโอพันเทียด่างนะครับสำหรับเห็นไหมครับ ต้นเสมาด่างกับ โอพันเทียโมนาคันธานี่นะครับเขามีความด่าง แต่ความด่างของเขาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ความด่างของเสมาด่างนั้นก็จะมีลักษณะเป็น สีเขียวอมเหลืองซะมากกว่านะครับ แต่ว่าโอพันเทียโมนาคันธานั้นนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของสีขาวเข้ามาปะปนอยู่ด้วยนะครับ แต่เขาก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับเจ้าเสมาด่างนี่นะครับ อาร์ตชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะแพทของเขาก็จะมีลวดลายที่เป็น เอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ทุกคนแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ เขาไม่มีหนามนะครับ ต่อให้เขาจะอยู่กลางแดดที่จัดๆเขาก็ไม่มีหนามนะครับสำหรับเจ้าโอปันเทีย เสมาด่างนะครับ เนี่ย มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป แล้วก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกน่าเลี้ยงนะครับ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะครับ ทุกคนปลูกง่ายตัดแพทของเขาไปปักชำสำหรับดินที่ใช้ในการปักชำอาร์ตก็จะใช้ดินเหมือนกันหมดเลยนะครับ ในการปลูกกระบองเพชรก็คือดินร่วนปนกับทรายในอัตราส่วน1:1นะครับ ซึ่งทรายก็จะเป็นวัสดุที่ช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับต้นถัดไปนะครับ ต้นใหญ่ ๆ อันนี้ก็คือโอพันเทียคอนโซเล่ นะครับโอพันเทียคอนโซเล่ ฟูลันต้านะครับ นี่นะครับ อาร์ตชอบมากเลยนะครับสำหรับเจ้าโอพันเทียคอนโซเล่นะครับ อาร์ตคิดว่าใบของเขาหรือแพทของเขานะครับ มีลักษณะที่ ดูแล้ว นะครับเขามีความขลังอยู่ในตัวของเขานะครับ เห็นไหมครับลักษณะลวดลายเนาะ ดูออกเป็นโบราณโบราณนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ราคาก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็เป็นไอ้ต้นหนึ่งที่น่าปลูกน่าเลี้ยงพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าโอพันเทียคอนโซเล่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ ต้นของเขาก็จะสูงใหญ่มากเลยนะครับสำหรับเจ้าโอพันเทียคอนโซเล่นะครับ อันนี้อาร์ตก็ปักชำได้สักประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับ ตอนนี้แพทของเขาก็ ยาวมากเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับ อาร์ตยังไม่ได้เอาไปลงในสวนกระบองเพชรกลางแจ้งแดดร้อยฝนร้อยนะครับ อาร์ตคิดว่าอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเอาไปลงในแปลงนะครับ แปลงกระบองเพชรแดดร้อยฝนร้อยนะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตเป็นต้นที่ใหญ่นะครับ หรือถ้าเขาเจริญเติบโตเป็นต้นที่ใหญ่นะครับ อาร์ตก็อาจจะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนไหนที่มีความอยากได้ต้นโอพันเทียไปเลี้ยงไปปลูกนะครับ อาจจะมีจำหน่ายหรือแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ไปปลูกไปเลี้ยงซึ่งกระบองเพชรนะครับ เสน่ห์ของเขาคือ1แหละ ดูแลง่าย 2 ปลูกง่ายนะครับ สภาพอากาศแบบไหนเขาก็สามารถอยู่ได้นะครับ แต่ขอให้วัสดุในการปลูกเขา นะครับ ก็จะต้องเป็นดินที่ค่อนข้างร่วนระบายน้ำได้ดีนะครับ ไม่เก็บความชื้นเนาะ เพราะว่ากระบองเพชรนั้นนะครับ เขาเป็นไม้อวบน้ำนะครับ ในลำต้นของเขาเขามีน้ำอยู่แล้วนะครับ ในลำต้นของเขาเขาจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร มีน้ำ อยู่ในลำต้นของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ดินที่ใช้ในการปลูกเขาก็จะต้องระบายน้ำได้ดี ถ้าเกิดว่ามีน้ำเก็บความชื้น ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะทำให้ลำต้นของเขาเน่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเลี้ยงดูเจ้าต้นกระบองเพชรนะครับ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นต้น ยูโฟเบีย นะครับยูโฟเบียอินคอนสแตนเตียนะครับสำหรับเจ้ายูโฟเบียอินคอนสแตนเตียนี้นะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกน่าเลี้ยงเช่นเดียวกัน ก็อยากให้ เพื่อนๆทุกคนมี ปลูกไว้อยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับกระถางนี้ นะครับเนี่ยมีตอค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับ สำหรับเจ้ากระถางนี้อาร์ตก็ตัดมาจาก ต้นแม่พันธุ์กระถางนี้นะครับ แล้วก็เอามาลงกระถางนี้ พอตัดปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย หน่อเล็กๆแตกมาเต็มเลยนะครับ ปลูกง่ายครับทุกคน นะครับ ปลูกง่ายมากแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกน่าเลี้ยงนะครับ หรือ ที่ ท่านผู้ชมที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านก็อาจจะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆมักจะเรียกกันก็คือ เจ้านักกล้ามนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับสำหรับเจ้ายูโฟเบียอินคอนสแตนเตียเห็นไหมพอเราตัด ไปปักชำปุ๊บตัดต้นแม่ ไปปักชำเนาะอาร์ตก็ตัดเกือบถึงโคนเลยนะครับเนี่ย เขาก็แตกหน่อออกข้างๆแบบเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะเลี้ยงเป็นพุ่มเป็นกอนะครับอาร์ตแนะนำเลยให้ตัดเลยนะครับไม่ต้องเสียดายเนาะเขาไม่ตายง่ายๆนะครับทุกคนแล้วตัดเสร็จแล้วก็แนะนำให้ทาปูนแดงนะครับเพื่อที่จะให้แผลของเขาแห้งนะครับเวลาที่เรารดน้ำหรือเขาโดนน้ำนะครับต้นของเขาก็จะไม่เน่านะครับเราจะต้องทาปูนแดงเอาไว้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ พอตัดปุ๊บเนี่ยสักประมาณเดือนกว่าๆนะครับแตกหน่อมาเต็มเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่แตกหน่อเต็มเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับเขาก็จะกลายเป็นกอที่แบบสวยงามมากเลยนะครับทุกคน แล้วสิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงดินนะครับในสวนกระบองเพชรแดดร้อยฝนร้อยเนี่ยนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตแล้วก็เป็นต้นที่แบบ สูงชะลูดได้เลยนะครับทุกคนเนาะสำหรับเจ้ายูโฟเบียอินคอนสแตนเตียเป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกน่าเลี้ยงและก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณานำไปปลูกที่บ้านนะครับ สำหรับเจ้าต้นนี้เนาะ ต่อไปเลยนะครับต้นนี้ สำหรับเจ้าต้นนี้เป็น โอพันเทียทูน่าหนามทองนะครับอาร์ตเคยทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการขยายพันธุ์เจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองให้กับเพื่อนๆได้รับชมไปแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ นะครับยังไม่ได้ ชมคลิป หรืออยากจะปลูกเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองว่าเอ๊ะเขาปลูกกันยังไงก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิป ที่อาร์ตได้ทำให้กับเพื่อนๆได้รับชมได้เช่นเดียวกันนะครับก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ Art Love Tree นะครับแล้วก็ หา ดูนะครับวิธีการปลูกเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองตอนนี้เห็นไหมครับ เขาแตกยอดมาแล้วนะครับแตก แพทมาแล้วอีกแพทหนึ่งนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับดินที่อาร์ตผสมแล้วก็ปลูกเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนะครับ นี่เห็นไหมสวยงามมากเลยนะครับ แต่ละสายพันธุ์นะครับที่อาร์ตได้ตัดปักชำอาร์ตจะทำคลิปลงนะครับใน YouTube เนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้นะครับต้นไหนขยายพันธุ์แบบไหนนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ อาร์ตยินดีนะครับให้คำปรึกษาถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่ อยากที่จะขยายพันธุ์ต้นกระบองเพชร แต่ยังไม่รู้วิธีขั้นตอนไม่ทราบว่าจะเอาดินแบบไหนมาปลูกก็สามารถที่จะเข้าไปที่เพจนะครับเข้าไปที่เพจได้แล้วก็ คอมเมนต์ได้นะครับข้างล่างสอบถามนะครับอาร์ตยินดีให้คำปรึกษาเนาะเกี่ยวกับการปลูกเจ้าต้นกระบองเพชรนะครับ เนื่องจากอาร์ตกล้าที่จะให้คำปรึกษาเพราะว่าอาร์ตได้ทำแล้วประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของการปลูกแล้วก็ต้น ต้นไม้ที่อาร์ตปลูกทุกต้นนะครับ รับประกันได้เลยเนาะ 100% คือรอดเกือบทุกต้นนะครับอ่ะถ้าเกิดว่ายังไม่รอดนะครับ ก็แค่ต้น2ต้นหรือ 1 กระถาง2กระถางแค่นั้นนะครับ เนื่องจากอันนั้นเราอาจจะไม่มีเวลาได้ดูแลเขาได้อย่างเต็มที่เนาะก็บางทีก็ลืมบ้างนะครับ ลืมบ้างก็ทำให้เขาแบบ เน่าไปบ้าง เสียไปบ้าง บางทีฝนตกเราลืมเก็บออก ยกออกบางทีเขา เน่านะครับ เพราะว่าวัสดุปลูกอาจจะขังน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ถูกความชื้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจก็ อาจจะมีบ้างเนาะแต่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือรอดครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะครับ อาร์ตปักชำไว้เยอะครับทุกคน ปักชำไว้เยอะเนาะสำหรับเจ้าต้นนั้นก็คือเจ้าต้นกำแพงเมืองจีนนะครับสำหรับเจ้าต้นกำแพงเมืองจีนนี้อาร์ต อันนี้คือเป็นล็อตที่2แล้วนะครับ10 กว่ากระถางเนาะล็อตแรก 10 กระถางแรกคืออาร์ตขายไปหมดแล้วเนาะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ไปปลูกที่บ้านบ้างนะครับ ก็ขายไปหมดแล้วอันนี้เป็นล็อตที่2อาร์ตตัดมาจากไหน นี่ต้นแม่ของเขาคือตรงนี้นะครับ ตัดจนไม่เหลือกิ่งเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ตัดจนแทบจะไม่เหลือกิ่งเลย ก็สงสารเหมือนกันเนาะสำหรับต้นแม่เขานี่ก็จะประมาณเกือบ10 กว่าปีแล้วนะครับ นี่เกือบ10 กว่าปีแล้วก็ยังคงความแบบสวยงามอยู่นะครับ เนี่ยแล้วเขาก็นอกจากจะให้ กิ่งที่เป็นกำแพงเมืองจีนแล้วเขาก็ยังให้เป็นต้นกิ่งที่เป็นเจ้าสลักไดยูโฟเบียนะครับนี่เป็นยูโฟเบียเขียวธรรมดานะครับ เห็นไหมนี่คือเอกลักษณ์ของ เจ้าต้นกำแพงเมืองจีนหยกนำโชคนะครับ นี่แล้วก็ต้นนี้บอกเลยว่า เขาให้อาร์ตทำเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอาร์ตตัดเขาปักชำเขา นะครับ ก็มีเพื่อนๆสนใจก็ F ไปบ้างนะครับ นี่แหละครับ ก็ใช้ดินเหมือนกันเลยนะครับ กับการปลูกกระบองเพชรก็คือดินร่วนปนทรายนะครับ ปลูกง่ายครับทุกคน อันนั้นก็เป็นพญานาคราชเนาะ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ต้นไม้ที่อาร์ตได้ปักชำไว้ที่บ้านนะครับ แต่ตอนนี้อาร์ตก็ยังไม่มีโรงเรือนเนาะที่จะเก็บ นะครับ ต้นไม้ที่อาร์ตได้ปักชำเอาไว้ก็อาศัยนี่แหละครับ อาศัยชายคานะครับข้างๆบ้าน เนาะเก็บไปก่อนนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งนะครับ เก็บเงินอีกสักพักหนึ่งก็คิดว่า จะทำโรงเรือนนะครับ จะทำโรงเรือนแล้วก็จะ ปักชำหรือขยายพันธุ์ ต้นไม้แบบจริงๆจังๆนะครับ Art เป็นคนที่มีความชื่นชอบต้นไม้ในเกือบทุกประเภทเลยนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชร ไม่ว่าจะเป็นไม้ใบต่างๆ แต่วันนี้ Art พาเพื่อนๆมาชื่นชม นะครับ เจ้าต้น ที่อยู่ในสกุลหรือตระกูลของเจ้าต้นกระบองเพชรนะครับ เสน่ห์ของต้นกระบองเพชรก็คือหนึ่งแหละ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับ สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชื่นชมนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด แชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Art ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากที่จะปลูก ต้นไม้แต่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการปลูกก็สามารถที่จะ สอบถาม Art มาได้นะครับ Art ก็จะให้คำปรึกษาในทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็ยินดีเนาะดีใจที่เพื่อนๆเข้ามาชมคลิป ดีใจที่เพื่อนๆเข้ามาหาความรู้จาก YouTube นะครับ Art ก็ดีใจที่จะเต็มใจที่จะให้คำปรึกษากับเพื่อนๆทุกคนที่มีความสนใจ แล้วก็ชอบ สิ่งที่เหมือนกันกับ Art นะครับ ก็คือรักต้นไม้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Art มีเพจนะครับ ก็คือเพจ Art คนรักต้นไม้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเข้าไป กด follow เพจด้วยนะครับ ในเพจก็อาจจะมี ต้นไม้นะครับ ที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ หรือ ความรู้ต่างๆ ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไป เม้นเข้าไปพูดคุยได้นะครับสำหรับในเพจสำหรับวันนี้ นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนชมคลิปอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็สนุกกับการปลูกต้นไม้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ